ชาวกาลีนาทุกท่านนะครับ วันนี้ <coughs> ผมนะครับจะมา รีวิว ชุดนะครับท่านผู้ชม นี่ผมก็ ยังไม่ได้ใส่ ชุดเล่นนะ ผมไม่รู้เดี๋ยวมี ชุด จ็อกเกอร์ ชุดจ็อกเกอร์มานะ มีเดี๋ยว คลิปหน้าผมจะมาส่งให้ท่านผู้ชมดู ใครดูถ้าใครอยากดู ก็อย่าลืมกดไลค์นะ พี่ก็โหดอยู่แล้วอะ นี่นะคือชุดอันนี้แหละมันมาแต่โดนแล้วพี่ไม่ได้ อันนั้นนะใครซื้อเนี่ย ทำมาเข้ามาตั้งแต่2 ปีที่แล้วนะ นั่นแหละผมถึง มา ผม เพิ่งมาซื้อตอน ที่เขาลงเอามาขายนี่แหละครับเดี๋ยวผมจะพาไปลุยในโหมด 4v4 อีกแล้วอ่ะนะน้องๆ <coughs> ก็อาจจะมีเสียงรบกวนสักนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ว่า ผม เดี๋ยว ตอนนี้ก็ไปแล้วนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขอตัดเลยนะครับ ก็มาท่านผู้ชมก็เข้ามาแล้วจะซื้อปืนอะไรดี ซื้อปืน G15 M ไม่ใช่ M500 ทุย M500 ซื้อ M500 ผมจะพาท่านผู้ชมมาทางนี้นะ ผมนี่ก็ จะอยู่ ผมก็จะอยู่ทางภาคอีสานนะท่านผู้ชม เพื่อนยิงดาบแล้วหนึ่ง อีกหนึ่งติดหัวไป ติดหัวอีกไหม ไม่ติดติดอีกโอ้โห โคตรโหดอะน้องๆคิดดูเอา นะ นี่ก็ติดแล้วเนี่ย โอ้ชนะเฉย Let's go baby พี่นี่เป็นราชา Free Fire นะน้องๆผมก็ไม่อยากปลดกระปุกหรอกนะ ผมก็ เอาดีเซิร์ตให้อ่อนให้เด็ก เด็กน้อยตาดำๆนะ ผมกลัวผมโหดเกินอ่ะนะเฮ้ยเอวอผมไม่มีเล่นท่านผู้ชม ท่านผู้ชมท่านผู้ชมท่านผู้ชม ผมอาจจะพูดตกอีสานสักนิดนึงนะผมอยู่ภาคอีสานนะน้องๆพูดไทยและอีสานได้แต่ไทยไม่คล่องแต่ไทยไม่คล่อง Desert Eagle นี่ผมไม่ชอบตรงที่ มัน ไม่ล็อกเป้าให้เราอ่ะ เห็นทีต้องมีปืนซากเห็นทีต้องมีปืนซาก โอ้โอ้ โอ้ เพื่อนระวังเพื่อนระวังแตกหนึ่งท่านผู้ชมแตกหนึ่งแตกหนึ่ง แตกหนึ่งเพื่อนดันเลยเพื่อน เอ้ยเพื่อน help me please help me please help me please ดันเลยเพื่อน เพื่อนไม่ดันท่านผู้ชมเพื่อนไม่ดันเพื่อนไม่ดัน เราก็กดมันก่อน แล้วเราวิ่งวิ่งครับวิ่งวิ่งเหมือนพี่ตูนวิ่งแล้วก็เข้ามาพันยานะ โอ้ยมันจะแตกหมดแล้ว เห็นทีต้องมีดันเห็นทีต้องมีดัน ฮันเน่ฮันเน่ชุบกันขึ้นแล้วจ้า เฮ้ยเพื่อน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 ยิงมันเพื่อนยิงมันเพื่อนเอาหมัดต่อยเหรอ จะเอาหมัดต่อยเหรอ ต่อยไม่ได้หรอก เพราะผมมันแรง นะเฮ้ยตอนนี้ผมมีไอวอลเล่นมาท่านผู้ชมกับระเบิด ผมจะคว้างแม่งให้ตายหมดเลย ไม่รู้ว่าผมจะทำได้ไหมนะ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนให้ยากันวะ เหมือนเก่งเหมือนเก่งเหมือนเก่ง ให้ยาเหมือน ให้ยากันเหมือนเก่งอ่ะ ผมโหด ผมว่าจะไปโอ้โห ก่อเกือบแตกท่านผู้ชม ก่อเกือบแหก นะ ปาไป ไม่ติดว่ะ ต้องหาเหลี่ยมมาครับท่านผู้ชมจะยิงหัวได้นะ ต้องหาเหลี่ยมถ้าไม่มีเหลี่ยมมันไม่ได้หรอก เฮ้ยเพื่อนเพื่อนดาว เอาเพื่อนดาวทำไมล่ะ นี่ต้องเห็นเอายาให้กันอยู่นี่นะ เก็บ เก็บ เก็บเก็บเก็บ รู้สึกว่าเขาจะไปเก็บหอกับเพื่อนผมนะ ฮันเน่ ฮันเน่ฮันเน่โอ้มีตั้งไอวอ มีตั้งไอวอมีตั้งไอวอ มีเอ้ยจอไอวอไม่ขาดว่ะ จอไอวอไม่ขาดจอไอวอไม่ขาด โอ้ไม่ติดหัวเลยวะ เห็นทีผมต้องเล่นเซิร์ฟแล้วแหละท่านผู้ชม Safety นะผมต้องเล่น safety แล้วแหละ เดี๋ยวรอผมว่าเขาจะโดดออกมาจากทางหน้าต่างนะผมก็จะเอาไอวอดันมา ผมดูสูตรเขาออก เฮ้ยปุ๊บปุ๊บ เฮ้ยเก็บใจวอไม่ทันเก็บใจวอไม่ทัน เราเจอตี้ตึงว่ะตี้ตึงโคตรตึงเลย อย่าสัตว์โอ้โหโอ้โหโอ้โห อย่าตึงมากนะอย่าตึงมากนะ ก็อย่าตึงมากนะ อีเสือดีกันทำไมไม่ถึงเลยอีสัตว์เอ้ยเล่นพูดเจาะไอ้วอ เอาเฮ้ยหมัดซกตาย ท่านผู้ชมผมโดนหมัดซกตายอ่ะ นี่ ถ้าคลิปหน้านะครับถ้าไลค์ถึง100ไลค์ผมจะพูดภาษาอีสานเล่นเกมนะจะพูดไปทุกคลิปเลย ถ้ายอดไลค์ถึงนะ ถ้าไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะ เราขอเป็น AN AN ผมลืมใส่ skin นะผู้ชม ไม่ใช่ skin มันหมดแล้วล่ะ ผมอาจจะพูดติดอ่างสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า ผมเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วครับสไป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  ใคร ถ้าใครอยากเห็นผมดวลกับลูกแขนนะ คอมเมนต์เลย คอมเมนต์อยากดวลอ่ะผมมีภาษาห้องถ้าคนรู้อยากดวลอ่ะก็มา เอ้ยเอา ผมก็จะยิงตอดไปอย่างนี้นะผมหาเหลี่ยมไม่เจอนะ ฮะ พวก น้องๆ ก็จะถามว่าเฮ้ยพี่เหลี่ยมไปว่าอะไร คือหาเหลี่ยมยิงไม่เจอ เฮ้ยเพื่อนแตกหมดเลยเอาเพื่อน ไอ้เพื่อนกลับมาคุยกันก่อนอย่าเพิ่งไป มาแล้ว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  มีตัวหนึ่งโดดลงมาแล้ว ว่ามันจะวิ่งมาตรงนี้แหละผมว่า ยิงไป โดดลงมาแล้วโดดลงมาแล้วหัวแตกไปดี อย่าอาบังมาเล่นปืนเจาะ ไอวอกับพี่ มัน พี่ท่านผู้ชมมันคู่เลยว่ะ เราขอแล้วกันนะเพื่อน พอดีเราจะเจาะไอวอนายอ่ะเราขอหน่อย ว่าจะซื้ออีเชิร์ตอีเกิลหนูนะ ให้เพื่อนเพื่อน เพื่อนมาขอกระสุนเอาไปเพื่อนนาย เราใจดีเราเอาให้ เราจะดันเลย ดันเลยแล้วกัน โอ้โอ้เพื่อนนายทำไมวิ่งมาอย่างนี้ล่ะ นายทำไมวิ่งมาอย่างนี้ล่ะ โถโถบัดโถ ผมไม่เซียนเอดับนะท่านผู้ชม ผมไม่เซียนแล้วก็อะไรหรอก เฮ้ยผมไม่เซียนผมไม่เซียน ผมไม่เซียนเอ้า ไม่โดนอีกท่านผู้ชม บอก ตัวเอ้าไม่โดนอีก เอาเฮ้ยแม่งโคตรว่าวเลย ท่านผู้ชม มือเจาะเจาะ เจาะ ที่ท่านผู้ชมมันชุบกันแล้ว ระเบิดมีหนึ่งลูกพอดี เอาน้อยหนาไปกินเอ้ยไม่โดน เจาะปัง เจาะปัง เพื่อนดันเลยช่วยอู้หัวแตกไปดี บอกเลยว่า อย่ากระโดดนะว่าอย่ากระโดดนะถ้าโดดนะพี่ โดนพี่สับอีดับเข้าหัวเลยพี่ก็ไม่เสียหรอกนะ พี่ก็พอเล่นได้เอดับนะ เอาละครับท่านผู้ชมถ้าคลิปหน้าถึง100ไลค์ผมจะพูด เป็นภาษาอีสานทุกคลิปเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้บ๊ายบาย โอ้ดูท่านผู้ชม มีแรงแดงเล่นกับ เราด้วยอ่ะ ก็ค่าหนึ่งโอ้โหแรงแดงค่าหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้บ๊ายบาย